ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกรและก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามานั่งคุยกันนะครับเข้ามาทักทายกันเข้ามา ทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่ง พูดคุยนะเข้ามานั่งสนทนานะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ ก่อนอื่นก็ผม Nakarin มีดหมอนะครับก็ยินดีต้อนรับนะทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับเครื่องรางหรือว่า มีดหมอนะครับของครูบาอาจารย์ของเรานะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ถ้าพูดถึงนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นนะครับขจรขจายนะครับไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ ก็ ที่สำคัญก็คือทางด้านเขาเรียกว่าในเรื่องของมีดหมอนะของมีดเทพสัตรานะครับของท่านนั้น นะครับก็ เป็นที่ยอมรับนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะ หากท่านไหนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนั้นก็คงจะพอจะทราบกันดีนะครับนะ ว่าเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็ เรียกว่าเป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ ที่สำคัญก็เป็นที่นิยมนะครับของศิษยานุศิษย์หรือว่าของผู้คนนะครับในเมืองไทยต้องบอกว่านะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าพูดถึงมีดหมอของหลวงพ่อเดิมต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ หรือเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับนะ ก็ไม่รู้หากท่านไหนที่ยังมองหามีดหมออยู่นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนนะยกเว้นว่า ไม่มีจริงๆนะครับนะไม่มีจริงๆก็จึงจะไปหาหลวงพ่ออื่นนะ และที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บแล้วก็ได้รวบรวมเอาไว้นะครับนะที่วางไว้ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นมีดอีดาบนะครับขนาดใหญ่นะ ที่วางไว้นะครับแต่ว่าแสงจะ กินไปมากไปหน่อยนะครับนะแสงจะเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นมีดขนาดจิ๋วสลิกาด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่วางให้ท่านได้รับชมนะส่วนวางทั้งสอง ด้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นฝั่งขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะ ที่สำคัญวันนี้นะครับจะนำเป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับต้องเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับอาจจะไม่ได้สวยมากนะ บางท่านก็ยังไปติดในเรื่องความสวยงามอยู่นะครับนะถ้าไปติดตรงนั้นอาจจะสูญเสียโอกาสเช่นเดียวกันนะ มีดยุคต้นเป็นมีดที่ช่างชาวบ้านได้สร้างขึ้นมานะ เป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับก็หมายความว่าใครจะอยากได้แบบไหนก็จะไปสั่งช่างเนี่ยก็คือทำแบบนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าตีแล้วสั่งแล้วทำแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะนำไปถวายหลวงพ่อนะและให้หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกให้ประมาณนี้นะครับนะ เอาล่ะนะครับพอพูดถึงมีดยุคต้นนะครับเราก็มาชมกันหน่อยนะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ ถือว่าเป็นมีดขนาดเล็กอยู่นะครับพอสมควรนะเป็นมีดเล็กเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้อย่างที่ได้เรียนไปนะครับถ้าเอาความสวยอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช้ต้องเรียกว่าเต็มนะ นะครับเต็มเลยล่ะนะ มีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็ลองมา วิเคราะห์เจาะลึกดูในส่วนของภายนอกก่อนนะครับนะ นี่ด้ามไม้เป็นด้ามจำปีนะครับนะเป็นด้ามจำปีนะ เฉพาะใบเล่มนี้อยู่ที่5นิ้วนะครับอยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝักก็9นิ้วเลยนะเป็นมีดขนาดพกพา นะหรือเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะถ้าเป็นพระก็เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะ นี่นะครับนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียวนะครับนะถ้าเป็นพระนะ นี่นะครับนะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นฝักนะเป็นฝักนะครับ ก็ที่สำคัญมีดเล่มนี้ก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ โชคโชนนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะ สมัยบรรพบุรุษของเราก็คือท่านจะ เป็นคนได้เขาเรียกว่านะครับเป็นมีดที่สำคัญเป็นมีดผ่านในยุคเขาค้อมานะครับนะพูดถึงเขาค้อก็จะเป็นที่ทราบกันนะ เป็นที่ทราบกันดีนะครับจริงๆมีดในเขตเขาค้อเนี่ยนะครับแถวแถว ภูหินล่องกล้านะครับต่างๆวันนี้ผมก็ได้มาหลายเล่มนะก็เนื่องจากว่าแถวๆนั้นก็เป็นสมรภูมินะครับนะ ในการต่อสู้ในการ สู้รบกันนะครับในสมัยปี 2511-12 ประมาณนี้นะ นะครับถือว่าเป็น ศึกครั้งใหญ่ในเมืองไทยนะว่ากันง่ายนะครับเป็นเขตที่คอมมิวนิสต์แดงหรือเรียกว่าเป็นเขตที่ผู้ก่อการร้ายนะ ก็จะมีทั่วประเทศไทยนั่นแหละครับแต่ที่เยอะที่สุดนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ อำเภอเขาค้อนะครับนะแล้วก็ไปนู่นภูหินล่องกล้าไปนู่นเลยนะครับนะเขตภูลมโลแล้วก็ไป ที่ไหนล่ะนะครับแถวแถวอำเภอนาแกนะจังหวัดนครพนมนะครับนะในย่านนั้นก็ถือว่าสมัยก่อนเป็นทหารนี่ก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับเป็นทหารนี่ก็ไปประจำการอยู่ตรงนั้นแหละนะ นะครับนะใครๆก็เป็นในยุคผมเนี่ยถ้าเป็นทหารก็ต้องไปอยู่ในเขตแถวแถวนี่แหละครับนะ ถ้าเป็น คนอีสานเนี่ยก็มักจะไปอยู่ในเขต แถวแถวอำเภอเขาค้อแล้วก็จะไปนู่นนะครับอำเภอนาแกนะจังหวัดนครพนมนะครับไปรักษาการนะ สมัยก่อนถ้าไปเป็นอยู่แถวนั้นก็เรียกว่าปะทะกันอยู่เรื่อยนะ นี่แหละครับในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็คนที่ใช้นะครับเกี่ยวกับเครื่องรางนะโดยเฉพาะก็คือในเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น หากันไม่ได้นะครับหากันไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทหารระดับล่างนะครับนะเขาก็ต้องมีในสิ่งเหล่านี้นะอย่างน้อยๆก็ต้องมีผ้ายันมีตะกรุดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับติดตัวไปนะพ่อแม่ก็หาให้ติดตัวไปนะ นะครับนะ โดยเพราะมีดเล่มนี้นะพักนะครับก็จะผ่านในเรื่องของพวกนั้นมาค่อนข้างที่จะพอสมควรนะเรียนท่านไว้อย่างนี้แหละนะ เอาล่ะครับพอได้ชมในส่วนของภายนอกนะครับที่นี้เราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับในส่วนของภายในนะนี่นะครับ พูดถึงภายในนะครับเราก็มาชมกันนะครับว่านะมีดเล่มนี้นะเอาความสวยอาจจะไม่ได้ตรงใจของหลายๆท่านนะครับแต่ถ้าเอาความใช่นะเรียกว่าเป๊ะเลยนะครับนะ มีดเล่มนี้ไม่ได้ด้อยนะครับนะ เล่มอื่นๆเลยนะครับนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับว่ามีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วน1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่3ก็จะเป็นในส่วนของใบนะ เอาล่ะพอเรามาดูในส่วนของนะครับหน้าภายนอกไปแล้วนะครับว่าด้ามเป็นยังไงนะครับฝักเป็นยังไงนะครับแล้วก็แหมรัดต่างๆนะ แหมรัดไม่ได้สวยงามนะครับแหมรัดเป็นแปะไอเป็นนะครับนะ เป็นอลูมิเนียมนะเป็นขาปินโตเก่านะ บางคนพูดถึงขาปิ่นโตก็ขาอ่อนแล้วประมาณนี้นะครับนะทำไมถึงเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้นะ จริงๆปิ่นโตเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะก็ที่เราสมัยก่อนเวลาพระบวชไปแล้วเนี่ยก็จะมีการ เอาข้าวไปส่งนะครับนะไป ส่งเช้าส่งเพลประมาณนี้นะครับนะส่งเช้าส่งเพลนะ ก็ ปิ่นโตนี่ก็เราก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับนะเวลาพระจะฉันข้าวนี่นะครับก็จะมีการ เขาเรียกว่าบริกรรมนะครับนะ ทุกเวลานะเช่นปฏิสังขายโยนิโสปินตปตังปฏิเสวามิอย่างนี้นะครับนะ ก็ได้ท่านก็ได้สวดท่านก็ได้ ภาวนานะครับได้ท่องทุกวันนะ นั่นแหละครับความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่พระสมัยก่อนท่านใช้นี่ก็ถือว่าเป็น เรียกว่า เป็นวัตถุนะครับนะที่มีความเข้มขลังนะเอางี้ดีกว่าก็เนื่องจากว่าท่านมี การบริกรรมทุกวันนะครับนะ ก่อนที่จะเปิดนะก่อนที่จะฉันเนี่ยท่านก็ต้อง นะ ผ่านเขาเรียกว่าพิจารณานะครับนะในเรื่องของ อาหารนะครับก่อนว่ากันง่ายๆนะ อันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นทนสิทธิ์นะครับที่สำคัญก็ต้องเรียนตรงๆว่าเป็นสิ่งที่มีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะ นั่นแหละครับพอชำรุดนะครับพอเลิกใช้แล้วท่านก็จะเก็บนะสิ่งเหล่านี้มาไว้นะ ก็คือหรือชาวบ้านก็จะเก็บมาให้ทางวัดนะครับนะทางวัดก็จะรวบรวมนะครับก็มาทำกับสิ่งเหล่านี้แหละนะเอาละก็นะ ก็จะเขาเรียกว่านะครับ เอา ขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับที่นี่ก็มาดูในส่วนของใบมีดนะ นะครับนะมีดเล่มนี้นะครับบางท่านมองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะ ก็มีดเล่มนี้นะครับเรียนท่านตรงๆว่าหลวงพ่อเป็นยุคที่หลวงพ่อสร้างร่วมกับหลวงพ่อลุ่งในยุคสมัยหลวงพ่อเดิมไปสร้างพวกโบสถ์สร้างวัดให้กับทางหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลบ้างกันง่ายๆนะ นะครับท่านดูใบมีดนะครับจะมีการสึกหรอไปเยอะนะ อย่างที่ผมบอกนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ผ่านสมรภูมิมานะ นะครับมาพอสมควรนะผ่านการใช้งานจริงนะครับผ่านประสบการณ์จริงนะ เป็นอันว่านะครับนะอยากจะทราบนะครับผ่านแบบไหนอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 ได้นะครับก็โทรเข้ามานะ สอบถามนะครับนะพูดคุยกันนะมีฝังตะกรุดเอาไว้1ดอกนะครับนะเป็นตะกรุดโทนนะ เป็นตะกรุดโทนไม่ใช่มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมแต่เป็นรุ่นที่สร้างร่วม นะครับนะสร้างในปีที่ไปสร้างโบสถ์นะครับให้กับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นมีด เรียกว่าเป็นมีดยุคต้นๆนะครับนะที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างก็ว่ากันง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ก็จะมีการตอกลาย เปลวเพลิงอยู่นะการตอกลายเปลวเพลิงอยู่ที่สำคัญนะครับบนใบมีดนี่ก็จะเห็นลงอักขระเอาไว้นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า ลงอักขระอะไรยังไงเอาไว้นะครับนะประมาณนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเข้าไปชมในส่วนของ ความเป็นธรรมชาตินะครับของใบมีดเล่มนี้ก่อนนะ นะครับนะเป็นมีดค่อนข้างดีนะครับใช้เหล็กดีทีเดียวนะ มองถ้าเห็นเป็น ของจริงนะครับเห็นของจริงเรียกว่า จะไม่ค่อยมีสนิมนะครับนะจะมองไม่เห็นแต่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือผมซูมนะ ผมโฟกัสให้ท่านได้เห็นแบบเขาเรียกว่าเจาะลึกอะนะครับนะเจาะลึกเพราะเราไม่มีอะไรต้องมาหมกเม็ดกันนะ นะครับนะจะไม่มีอะไรที่จะนะผมพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมไปโกหกมั่งพูดเกินไปมั่งอะไรประมาณนี้นะ จริงๆอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านดูนะครับนะ คนมองเป็นเนี่ยก็จะเห็นไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยประโยชน์เต็มไปด้วยโอกาสนะครับส่วนที่คนมองไม่เป็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นโคลนตมทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมได้ กล่าวนะครับคำขึ้นเบื้องต้นนะครับนะ ก็คือการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะครับนะอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนเขามีสายตาที่แหลมคมนะเขาไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรเขาก็จะเห็นเต็มไปเป็นเต็มเป็นดวงดาวไปหมดเลยนะ นะ เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้แปลกอะไรนะมันก็อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนี่ก็คือเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ ทุกอย่างทุกคนมองเป็นสองด้านเสมอนะครับนะก็หมายความว่า ดีกับไม่ดีนะ อันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะไม่ได้แปลกอะไรนะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านอยากจะมีของนะครับดีๆไว้ในครอบครองสักชิ้นหนึ่งนะครับนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปปรึกษาใครเด็ดขาดนะครับนะเพียงแต่ให้ท่านนั้นก็คือมองเห็นแล้วท่านเชื่อจริตตัวเองแล้วนะครับถือว่าจบแล้วนะ จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดี <clears throat> นะ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าไปปรึกษาคนผิดคนเมื่อไหร่นะ แล้วท่านจะสูญเสียโอกาสนะครับนะ ก็หมายความว่าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะขึ้นมาเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับนะ จะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่นะแม้กระทั่งตัวผมเองไม่จำเป็นอย่าปรึกษาเข้ามานะครับนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องปรึกษานะครับจริงๆสิ่งที่ผมบอกว่าดีนะ บางท่านก็บอกว่าไม่ดีเพราะเห็นไม่ตรงกันนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปมีดทุกเล่มนะครับที่นำมาทำ YouTube เนี่ยก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ผมได้คัดเลือกผมได้นะเป็นมีดที่ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดสรรนะครับจากประสบการณ์ตรงผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะมองนะมีคนมองว่าไม่ใช่มองคนมีคนมองว่าไม่ดีนะครับนะ ไม่แท้นะครับเป็นมีดเก๊อะไรประมาณนี้นะครับนะ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่าเขามองไม่เหมือนกันนะ เวลาท่านอยากได้ของสักชิ้นหนึ่งอยากได้มีดสักเล่มหนึ่งนะครับนะท่านอย่าไปคาดหวังว่า นะ คนอื่นจะมองเห็นเหมือนท่านนะครับมันก็คงไม่ใช่นะ มันมีการมองต่างมุมนะครับนะบางคนก็มองเห็นดอกบัวเป็นกงจักรบางคนก็มองกงจักรเห็นเป็นดอกบัวนะมันก็เยอะแยะมากไปนะ เป็นอันว่าหากท่านดูแล้วนะครับนะมันตรงจริตของท่านนะครับนะ ท่านต้องเชื่อในเรื่องของเซนส์ของท่านนะครับนะ ท่านลองดูนะ การเป็นอยู่ชีวิตของท่านนะครับกับคนอื่นนะครับตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนะครับนะ ชีวิตเรานี่มันเคยผ่านอะไรมามั่งนะครับแล้วก็เคยประสบความสำเร็จในชีวิตมานะครับนะ มันมีความโดดเด่นมันมีความแตกต่างกับคนอื่นแบบไหนอย่างไรนะครับนะนั่นแหละครับมันเกิดจากประสบการณ์นะ ของเรานะครับนะ การที่เราจะเลือกของเอายกตัวอย่างถ้าเราอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับนะสักยี่ห้อหนึ่งประมาณนี้นะ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับนะรถทุกยี่ห้อนี่วิ่งเต็มถนนหมดเลยนะ นั่นแหละครับก็หมายความว่าสิ่งที่เราชอบเขาไม่ชอบนะครับนะบางตระกูลก็เล่นโตต้าอย่างเดียวเลยนะ เขาชอบทั้งตระกูลเลยนะครับนะเขาเล่นโตต้าอย่างเดียวเลยนะครับแต่บางตระกูลก็ไปเล่นอีซูไปเล่นฮอนด้ามาสด้านะ คือมันเห็นไหมครับนะ เขาเรียกว่าเห็นไม่เหมือนกันนะครับนะต่อให้เราไปลากเข้ามาซื้อยี่ห้อของเรานะครับแบรนด์ของเราเขาก็ไม่ซื้อหรอกนะครับนะเพราะว่าเขาเห็นไม่เหมือนท่านไงนะ ก็คืออันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเขาเรียกเป็นความจริงนะครับเป็นเรื่องจริงนะ เป็นอันว่าถ้าท่านชอบโตต้านะครับนะซื้อมาแล้วอย่าไปปรึกษาคนที่มาเล่นแบรนด์อื่น นะครับพอไปปรึกษามาโอ้ยซื้อมาทำไมใครเขาเล่นกันนะ เห็นไหมครับ ไม่มีใครเล่นหรอกครับอะไรประมาณนี้แต่สรุปนะครับทุกยี่ห้อเขาขายได้หมดนั่นแหละนะ เขามีคนชอบอยู่เขามีคนต้องการอยู่นะครับนะบางคนก็ไม่ได้ชอบของดีนะ นะครับนะ เขาไม่ได้มองว่าดีไม่ดีแต่เขาชอบของถูกนะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ของหลักร้อยก็ขายได้ของหลักพันก็ขายได้ของหลักหมื่นขายได้ของหลักแสนหลักล้านขายได้หมดนะครับนะ เหมือนรถนะครับนะคนที่เขาซื้อเฟอร์รารี่นี่นะครับนะคนที่เขาซื้อเบนซ์เนี่ยท่านอย่าไปพยายามไปดึงเขามาซื้อโตต้าเขาไม่ซื้อหรอกนะ นะครับนะ มันไม่ใช่สเปคเขามันไม่ใช่ เขาเรียกว่า ในสิ่งที่เขาต้องการว่ากันง่ายนะครับนะ ทั้งที่คนที่ห้ามเขาก็บอกว่ามันบ้าหรือเปล่านะครับนะรถแพงๆนะไปซื้อมาทำไมนะทำไม โอ้ซื้อรถถูกๆมัน save เงินได้ตั้งเยอะประมาณนี้นะครับก็เป็นเหตุผลคนละแบบคนละมุมนะแต่สำหรับท่านที่เขา มองเห็นนะครับนะ เขาจะไม่ได้คิดเหมือนท่านเขาจะไม่ได้ทำเหมือนท่านนะครับนะเขาจะ มองคนละมุมกันนะครับเห็นคนละมุมกันว่ากันง่ายนะครับนะก็มีเหตุและผลด้วยกันทั้งคู่แหละนะครับนะอันนี้คือยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นนะครับนะเกี่ยวกับนะทีนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับนะบางคนก็ นะ เมื่อก่อนสมัยก่อนผมไม่เชื่อนะครับว่าเหรียญนะครับนะในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมปี182นะครับหรือว่ารุ่นหนองหลวงเนี่ยนะครับนะวัดหนองหลวงเนี่ยนะครับนะเขาเล่นกันเป็นล้าน2ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าคนไม่เป็นต่อให้ร้อยเดียวก็วางครับนะวางเห็นไหม นะครับนะ เพราะนั้นเนี่ยคนที่เล่นไม่เป็นก็ไปหาว่าเซียนต่างๆเพราะนั้นเขาบ้านะเขาเล่นกันนะครับนะแต่จริงๆเขาเห็นในสิ่งที่หลายๆท่านมองไม่เห็นนะครับนะ คนเราเห็นไม่เหมือนกันนะครับนะเห็นไม่เหมือนกันเห็นต่างกันนะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยถ้าไม่รู้จริงอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่าไปเที่ยวคนนู้นบ้าคนนี้บ้านะครับนะผมเห็นบางท่านนี่นะ ไปถือวิสาสะนะครับไปวิพากษ์วิจารณ์นะของมีดท่านอื่นนะครับทั้งที่ก็มองยังไม่เป็นนะ ยกตนเป็นเซียนซะอย่างนั้นแหละนะครับนะ อันนั้นก็เรียกว่ายิ่งดูยิ่งขายความโง่ตัวเองนะครับนะ นะ คนที่เขาเล่นเป็นคนที่เขามองเป็นนะครับเขามอง เขาเรียกว่าละเอียดกว่าพวกเราเยอะว่ากันง่ายนะครับนะต้องเรียนอย่างนี้ตรงๆนะ นะครับนะอย่าไปบอกว่าคนขับเบนซ์เขาบ้าคนขับเฟอร์รารี่เขาบ้านะครับเขามีเหตุและผลของเขาอยู่นะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เงียบเฉยๆถ้าคุณไม่ เรียกว่านะครับนะไม่ซื้อคุณก็อยู่เฉยๆอะไรประมาณนี้นะอย่าไปเที่ยววิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านเขานะครับนะมันเป็นการไปละเมิดแล้วก็ไปเสียมารยาทนะครับไม่ดีนะอันนี้ก็เรียนท่านแบบนี้แหละนะตรงๆนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ก็ต้องการที่จะ พูดให้ท่านได้เขาเรียกว่า เป็นข้อคิดว่ากันง่ายนะครับเป็นข้อคิดเอาละครับก่อนจบนะครับเราก็มาดูในส่วนของนะ นี่นะครับนะ บนใบมีดนะครับเล่มนี้เป็นมีดนะครับนะขนาดพกพานะครับแต่ตรงใบนี่นะครับอันนี้การตอกนะอักขระนี่ก็บ่งบอกถึงตอกด้วยมือแท้ๆเลยนะครับนะ ไม่มีตรงไหนที่มองอย่างไรก็เป็นธรรมชาติมากๆนะครับนะ เป็นพระคาถานะครับที่เขียนเอาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาทั้งหมด5ตัวนะสรุปว่าเป็น พระคาถาพระเจ้า5พระองค์นะต่อคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับนะนะโมพุทธายะเอาไว้นี่นะ นี่นะครับด้านนี้นะต่อคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะ นะครับถือว่าเป็น มีดที่อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก็คงจะไม่ต้องไปบอกว่า ดีแค่ไหนอย่างไรนะครับนะเป็นอันว่านะครับนะเป็นที่ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เพื่อให้ท่านได้มาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะ อย่างไรก็ตามท่านเท่านั้นละที่จะเป็นผู้ดูและก็ตัดสินนะตัดสินใจได้ว่ากันง่ายนะครับนะเป็นพระคาถาเป็นบทนะครับที่เรียกว่า นะครับนะ ดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับนะก็คือเป็นมีดที่น่า ดูน่าชมนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนกันนะครับส่วนกันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับทองเหลืองนี่แหละนะครับแต่จะผสมกับเงินด้วยนะครับนะผสมกับเงินถือว่าเป็นนาคนะเป็นนาคกับเงินนะครับนะ เป็นจุดที่นะครับกันเป็นจุดที่รวบรวมมวลสารสำคัญอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นพวกตะกรุดนะครับต่างๆผงต่างๆก็จะบรรจุลงไปในนี้แหละเมื่อบรรจุไปแล้วก็จะปิดโดยข้างนะ แน่นปึ๊กเลยนะครับตรงนี้นะ ตรงกันนี่นะครับดูแล้วยิ่งเก็บนานยิ่งเงานะ นะครับนะมอง ดีๆนะครับเหมือนเป็นมีดสามกษัตริย์เลยทีเดียวก็คือมีนะครับทองแล้วก็มีนาคมีเงินนะประมาณนี้ นะครับแล้วก็เป็นด้ามนะครับด้ามเป็นด้ามจำปีนะ ไม่ได้สวยงามหรอกครับนะต้องเอาเรียกว่าถ้าเอาความสวยงามเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้อย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเอาความใช่นะครับนะเต็มนะถ้าใคร หาความใช่นะครับนะอยู่เรียกว่า ท่านมาถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับนะถูก สิ่งที่ดีแล้วว่ากันง่ายนะครับเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมใช้เวลามาทั้งหมด24กับ19วินาทีนะ เอาหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆหรือว่าท่านเก่าๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับหรือว่าชมวิดีโอของผมอยู่ในขณะนี้นะครับอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะเข้ามาช่วยกัน นะครับก็คือกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่นะ เวลาผมอัปโหลดนะครับชุดใหม่ๆขึ้นไปนี่ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือได้รับ การชมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับก็คือผม นะครับก็คือ พยายามนะครับพยายามจะ นำเอาความเขาเรียกว่านะครับนะ มีดของครูบาอาจารย์นะครับนะมา หมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมความหลากหลายนะให้ท่านได้รับชมความหลากหลายนะครับนะ นะครับส่วนด้านนี้ก็ตอกไว้นะครับก็คือ พุทธสังมินะครับนะอย่างนี้นะก็คือได้ตอกเอาไว้นะก็ เป็นพระคาถาที่เรียกว่านะครับนะมีความเข้มขลังมากๆเลยทีเดียวนะครับนะเอาล่ะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อชมแล้ว นะท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับห้ามเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงคนเดียวเด็ดขาดนะครับติดตรงไหนให้ถามตรงนั้น นะครับก็จะได้ความรู้นะครับจะเคลียร์กลับไปนะครับก็ให้โทรมาได้ที่เบอร์ 086 329 1496 นะเบอร์ 086 329 1496 นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ